เขาคือหนึ่งในผู้บุกเบิกให้เคมีเรียนเข้าใจง่าย และพาเด็กไทยคว้าความสำเร็จบนเวทีระดับโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาจารย์เต้ ตำนานเคมีผู้ไม่เคยหยุดสอน
ครับผมรองศาสตราจารย์ดรโรจน์ฤทธิ์ โรจนธเนศครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็สอนอยู่ที่เคมีก้าด้วยครับผมสอนมาตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะครับก็ยาวนานมากตั้งแต่แบบสอนเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเหมือนกันสอนที่ก็สอนทั้งจังหวัดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับมีเป็นวิทยากรไปตามที่ต่างๆบ้างก็มีโรงเรียนนะครับมัธยมแล้วก็ แบรนด์ซัมเมอร์แคมป์
แล้วทำไมเวลาคนพูดถึงสอวนต้องนึกถึงอาจารย์เต้คะ
สำหรับเคมีสวนเนี่ยครับเนื้อหาจะค่อนข้างลึกซึ้งกว่าปกตินะครับกว่าหลักสูตรทั่วไปในโรงเรียนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การที่จะ deliver ความรู้ให้เด็กๆหรือการสร้างความมั่นใจให้เด็กเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคค่อนข้างเยอะแหละนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเด็กๆก็จะมาหาผมด้วยด้วยปัญหาประมาณนี้นะครับ
อาจารย์เต้ส่งนักเรียนเข้าค่ายสอวนไปแล้วกี่คนคะ
ค่ายสวนนี่ตอบยากเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะนับจริงๆก็น่าจะหลายร้อยแหละนะครับหลายร้อยถึงพัน แต่ถ้าจะให้นับง่ายหน่อยก็คือนับตัวแทนประเทศหรือคนที่ได้เหรียญเคมีโอลิมปิกนานาชาติมาอันนี้ก็น่าจะระดับสิบคนเหมือนกันก็คือมีจากเราไปก็แทบทุกปีแหละครับ
แล้วอาจารย์เต้มีสโลแกนประจำตัวไหมคะ
จริงๆเรียนเคมีมันก็เหมือนสร้างบ้านแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพื้นฐานแข็งแรงนะครับเสาเข็มมันแน่นนะครับมันก็จะสามารถต่อยอดขึ้นไปได้ครับ